ขอเตือนก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้อาจจะมีภาพที่ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ครับใครที่เป็นคนขวัญอ่อนหรือว่าทนอะไรกับที่แบบค่อนข้างจะขยะแขยงไม่ได้แนะนำว่าอย่าดูครับปิดไปดีกว่าครับแต่ถ้าใครไม่กลัวเรามาจัดไปเลยครับเพราะนี่คือการรวบรวมของกินสุดแปลกที่ไม่น่าเชื่อว่าคนจะกินกันครับนี่คือขาหมาครับโอ้โหขนลุกขนพองโอ้โหแล้วอย่าบอกนะว่ากินไปทั้งอย่างนั้นเลย เรานึกถึงภาพเป็นเราดิครับเรายังหายใจยังปกติอยู่แต่ตัวเราอะเอาลงไปทอดน้ำมันเรียบร้อยอะ ต้องกัดแล้วก็แบบกืดออกกืดออกเงี้ยครับดูหน้ามันดิครับเห็นหน้าอย่างนี้เพื่อนกินลงไหมครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของไวรัส covid-19 นะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆทุกคนก็ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับอย่าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงใช้ช้อนกลางกินอาหารหรือว่าการคุยกันระยะใกล้ก็ไม่ดีครับพยายามออกห่างให้ไกลหน่อยคุยกันไกลๆหรือถ้าจำเป็นต้องติดต่องานพูดคุยอะไรก็ใส่หน้ากากอนามัยจะดีที่สุดนะครับช่วงแรกๆของการระบาดมีคนพูดว่าไวรัสชนิดนี้อาจจะมาจากค้างคาวหรือไม่ก็งูครับซึ่งก็มีวิดีโอหลุดออกมาเยอะแยะมากมายครับว่าแบบโอ้โหคนจีนกินซุปค้างคาวกินงูแบบเป็นทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นที่มาของไวรัส covid-19 ก็ได้นะครับข้อมูลตรงนี้ยังไม่ยืนยันนะครับแต่เป็นแพทย์ในประเทศไหนก็ตามเขายังไม่ยืนยันว่ามาจากไหนแต่คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากตรงนี้ครับแต่ความแปลกที่คนจีนเขากินนั้นไม่ได้มีแค่งูกับค้างคาวครับมีอีกหลายอย่างเลยครับวันนี้ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆดูส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมลองเข้าดูเล่นใน YouTube มีแบบเป็นร้อยๆอย่างที่คนแบบไม่น่าเชื่อว่าได้กินนะครับวันนี้ผมแบ่งมาให้ดูนิดนึงพอนะครับเพราะว่าแค่นี้ผมดูแล้วก็แบบจะไม่ไหวจะขยะแขยงมากๆแล้วครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ อ่าตรงนี้ครับอันแรกครับมันคือไข่เป็ดครับเดี๋ยวดูนะครับว่าข้างในไข่มีอะไรครับ อืม ลูกเป็ดเป็นตัวเลยครับอืม แล้วอย่าบอกนะว่ากินไปทั้งอย่างนั้นเลย อืม แค่เห็นก็ไม่อยากจะกินแล้วครับนี่เขาแบบจิ้มอะไรอ่ะเขาจิ้มอะไรกินอ่ะ ดูดิยังเป็นตัวอยู่เลยอ่ะเป็นแขนเป็นขาเป็นโอ้โห มีน้ำจิ้มด้วยครับ ใจเขาทำด้วยเลยครับกินอย่างนี้นี่ อันต่อไปครับเต่าอบครับเต่าเนี่ยนะครับไม่มีความน่ากินเลยครับเวลาเราเห็นเต่าในสวนสัตว์ไม่เห็นจะอยากกินเลยอ่ะ ดูดิ อืมเปิดกระดองออกมาครับโอ้โห <laughs> ทำไมถึงต้องกินครับมันไม่เห็นดูแบบน่ากินเลยอ่ะถ้าว่าเป็นเนื้อหมูสามชั้นว่าไปอย่างครับนี่แบบโอ้โหดูขาดูอะไรดิอือหือ อืม อย่างดีนะครับที่แบบเขากินหลบๆข้างบนไม่เห็นมากครับถ้าเห็นจังหวะแบบเอาเข้าปากนี่น่าจะเสือสยองน่าดูนะครับดูดิมันไม่เป็น ไอ้ชา โอ้โห กินเต่าครับคนกินเต่าครับอืม และนี่ครับตัวเจ้าปัญหาที่บอกครับค้างคาวครับ เห็นไหมอ่ะเขากัดปีกแบบอืมซึ่งคลิปเนี่ยดังมากๆครับเนี่ยดูดิค้างคาวดูหน้ามันดิครับเห็นหน้าอย่างนี้เพื่อนกินลงไหมครับ โอ้ อ่าอันนี้ก็เป็นพวกแบบอะไรอ่ะสัตว์เลื้อยคลานพวกแมลงไหมมีแมงป่องมีอะไรอ่ะตะขาบอ่ะอือ ฮู้แต่นี่คล้ายๆแบบว่าแมงทอดบ้านเรานะครับอาจจะยังไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่ครับอันนี้ก็พอได้พอรับได้อยู่ครับอันนี้แล้วก็หนักถึงขนาดมีการแข่งขันทำแบบเมนูดิบครับเดี๋ยวดูครับนี่ ทำปลาครับแต่ปลาที่เห็นนี้ไม่ได้ตายนะครับปลาเป็นๆอยู่นะครับยังดิ้นอยู่เลยอ่ะคือจับปลาเป็นๆแล้วก็มาขอดเกล็ดออกแล้วก็แบบดูดิ แบบอ้ยา อู้ คือเรียกว่าอะไรอ่ะจับที่หัวไว้นึกออกไหมครับทอดเฉพาะตรงตัวครับ เพราะดูหน้าครับ ยังพังงาบพังงาบอยู่เลยเห็นไหมครับ ดูคลิปด้านหน้ายังดิ้นอยู่เลยอ่ะ เรานึกถึงภาพเป็นเราดิครับเรายังหายใจยังปกติอยู่แต่ตัวเราอ่ะเอาลงไปทอดน้ำมันเรียบร้อยอ่ะ โอ้โหดูดิ ยังหายใจอยู่ครับปลา อืมอันนี้มันแบบเกินกว่าการกินขยะแขยงมันเหมือนแบบผมงานทรมานอ่ะคนกินนี่ใจทำไมที่จะกินได้อย่างนี้ครับนี่คือการแข่งขันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับโอ้โห อ่ะจากนั้นเมื่อกี้ปลาไปแล้วทีนี้งูครับดู เหมือนกันเป๊ะเลยครับคือเอางูดิบๆเนี่ย ทำณตรงนั้นเลยครับแล้วเดี๋ยวดูตอนที่แบบออกมาอยู่ในจานนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับดูครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมาเสิร์ฟนะครับดูครับ เนื้องูยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ เหมือนแบบว่าตายไม่รู้ตัวแล้วก็แบบเอามาเสิร์ฟแบบ เนื้อมันดิ้นทุกส่วนเลยครับโอ้โหและอันนี้ครับโอ้ กระต่ายย่างครับกระต่ายย่างทั้งตัวเหมือนแบบหมูหันอย่างนั้นครับแต่นี่คือกระต่ายนะครับเขากินกระต่ายครับโอ้ตรงนี้นี่คือผมไม่แน่ใจว่าแบบคล้ายๆกับกินนกกินกระรอกอะไรบ้านเราหรือเปล่านะครับแต่คือกระต่ายมันดูน่ารักไงมันไม่น่าที่จะเอามากินนะแต่นี่เข้ามาย่างทั้งตัวกินครับ มองก็ไม่ดูแบบน่ากินแล้วอ่ะแต่เขาก็กินกันนะเสียดายนะไม่ได้ฟังเสียงเขาว่าแบบกินแล้วรสชาติเป็นยังไงเหมือนไก่อร่อยหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออต่อมาครับกบย่างครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้แปลกแตกต่างจากบ้านเราสักเท่าไหร่ครับบ้านเราก็มี นี่คืออร่อยใช่ไหมหรือว่ายังไง เออครับครับตรงนี้ไม่ได้แต่จากบ้านเราครับบ้านเราก็มีครับกินกบอย่างนี้ครับถ้ามันสุกมากพอก็ไม่มีปัญหาครับโอ้แต่นี่กบหรือคางคกเนี่ย ตัวใหญ่อะไรขนาดนี้โอ้โห โหกินโหดมากอืม อืม ต่อไปก็เป็นงูครับแต่อันนี้ไม่ใช่งูดิบนะครับเป็นงูย่างที่ตายแล้วนะครับเป็นงูย่างแต่ดูดิครับทั้งตัวครับมาเป็นตัวแบบเต็มๆเลยครับและเดี๋ยวดูวิธีการกินของเขาครับเป็นภาพที่ไม่น่าดูอย่างยิ่งเลยครับดูดิเป็นหางเป็นอะไรกินเนี่ย มันเป็นยังไงมันแบบกรึบๆเหรอเหมือนแบบว่ากระดูกงูอย่างเงี้ยเหรอ ดูครับดูดูเขากัดฉีกนะ แบบแรกที่ผมได้ดูครั้งนี้แบบ ดูดิเหมือนเขาแบบฉีกลอกหนังงูออกกินอย่างเงี้ยครับว้าว นี่นี่นี่เนื้อข้างในครับเหมือนว่ามันเป็นเส้นยาวๆครับต้องกัดแล้วก็แบบกืดออกกืดออกเงี้ยครับส่วนอันนี้เป็นไหมเหมือนไหมทอดเหมือนบ้านเราเหมือนตามรถเข็นขายแมงทอดอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่เป็นไรครับปกติครับปกติอันต่อไปนี่สิครับนี่รู้ไหมครับตัวอะไร แมวครับแมวย่างทั้งตัวครับ คนกินแมว <laughs> คือด้วยที่ว่าแมวมันเป็นสัตว์ที่ดูรูปร่างน่ารักมั้งครับแล้วแบบพอมากินกันแล้วรู้สึกแปลกๆอ่ะมีกระดูกมีอะไรโอ้โห อ๋อ เลาะกระดูกเลาะเนื้อมากินแบบโอ้โหดูครับ ดูเขากินด้วยความอร่อยอร่อยครับเนื้อแมวครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีการกินเนื้อแมวเกิดขึ้นบนโลกของเรานะครับโอ้โห อ่า โอ้ โหฉีกเป็นน่องไก่เชียวครับ อืม โอ้โห โอ้ใช้กรรไกรตัดกินเลยครับ แสดงว่าเนื้อมันน่าจะเหนียวพอสมควรนะครับเนี่ย รู้ว่ากินยากก็ยังจะไปกินมันอีกนะ อืม โอ้ มองมันผ่านเหมือนเป็ดนะอย่างนี้นะแต่สุดท้ายนี่สิครับบอกครับนี่ครับ อาจจะคิดว่าขาหมูไม่ใช่ครับนี่คือขาหมาครับ ขา หมา ครับ โอ้ ขาสุนัขครับคนกินขาสุนัขดูดิดูที่เท้าอีกครับนี่คือเท้าของสุนัขแน่นอนครับแล้วแบบ ไม่มีความน่ากินเลยครับโอ้โห ผมมองมันผ่านอย่างนี้มันไม่ต่างกับเหมือนขาคนอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะน่ากลัวมากครับ ขาหมูแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่พอเห็นมันเป็นขาหมาอย่างนี้แล้วแบบไอ้ยา โอ้โหขนลุกขนพองโอ้โห คนกินขาหมาเฮ้ย เขากินได้ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับเนี่ยอืมนี่ จิ้มกินอร่อยมากเลยมีแบบผักเผือกแก้มพร้อมโอ้ อ่ะนี่แหละครับหมดแล้วครับแต่ละอันน่ากินไหมครับคืออย่างเงี้ยบอกนะครับจ้างผมแสนหนึ่งให้กินผมยังแบบไม่ไหวยังไม่โอเคเลยครับอย่างที่บอกไปครับมันดูเป็นของที่เราไม่น่าจะเอามากินแต่ก็กินได้นะครับแต่ด้วยเพราะคนเนี้ยเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบว่าเขาชอบกินของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดใน YouTube เยอะมากครับแต่ว่าเขากินของที่แบบแปลกๆแล้วน่ากลัวแบบว่าแค่มองมันก็ดูไม่น่ากินแล้วครับแต่เขาก็กินมันทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับกินอย่างอร่อยด้วยครับซึ่งแบบ ไอ้พวกนี้นะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันมีอันตรายอะไรบ้างมันจะมีไวรัสหรือว่ามีแบคทีเรียมีอะไรมาบ้างหรือว่ามีพยาธิอะไรเงี้ยครับถึงจะสุกแล้วก็จริงครับแต่มันไม่สามารถบอกได้ไงว่าเฮ้ยอันนี้มันอาจจะมีไวรัสอะไรซ่อนอยู่อย่างนี้นะครับน่ากลัวมากๆครับ จะกินอะไรก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่าพฤติกรรมการกินไม่ต้องของประเทศจีนครับของทั่วทั้งโลกนะครับหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นี้จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมไม่ได้บอกฟันธงว่าโควิด สิบเก้า มาจากการกินของแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมมองว่าเพื่อนๆที่ดูผมจะไม่ไปหาอะไรกินแปลกๆอย่างนี้นะครับและสุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในประเทศไทยเลยนะครับที่ต้องรับมือกับไวรัสโควิด สิบเก้า ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยต้องชนะครับ เออมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ประเทศไทยต้องชนะครับ ต้องชนะครับ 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 ต้องชนะครับ
อ่านั่นแหละครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับโควิด สิบเก้า ระบาดผมก็ไม่ได้หายไปไหนครับผมก็อยู่แต่บ้านทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนี่นะครับเพื่อนๆขอเข้ามาได้นะครับอยากดูอะไรในช่วงที่แบบไวรัสระบาดนี่ครับเผื่อผมจะได้ทำอะไรคลายเครียดเพื่อนๆครับเป็นหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับอยากดูอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาบอกครับเดี๋ยวจัดให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรักษาตัวกันดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ